กรมการพัฒนาชุมชนมีภารกิจในการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ให้ประชาชนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตจนเป็นวิถี ผ่านกระบวนการสามสร้าง ได้แก่ สร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน และสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ซึ่งได้สานต่อแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่การปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนมีแหล่งอาหารที่เพียงพอ และปลอดภัยไว้บริโภค ช่วยลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ในครัวเรือน รวมทั้งส่งเสริมให้เกิดการแบ่งปันเกื้อกูลกันในสังคม ซึ่งที่ผ่านมาอำเภอไทรโยคได้ส่งเสริมให้ประชาชนทุกครัวเรือน ปลูกผักสวนครัวไว้บริโภค ผ่านการสร้างการรับรู้ในช่องทางต่างๆ เพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ไม่ว่าจะเป็นในเวทีของการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ส่วนราชการ การประชุมชาวบ้านในพื้นที่ และผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ เพื่อให้เข้าถึงคนทุกช่วงวัย รวมทั้งผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น ในชวนปลูกผัก การทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนด้วยพลังบวร จนทำให้เกิดกระแสการขยายผล สร้างความมั่นคงทางอาหารจากระดับครัวเรือนสู่ชุมชน นั่นคือ ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน